ตักอะไรเล่นตักดินเหรอคะ
นี่
อะไรก้อนหิน
โอ
ก้อนหิน
โอ
<laughs> ไหนเอาแมคโครมาให้แม่ดูหน่อย ขอแมคโครหน่อย แมคโครเล็กอยู่ไหน
นี่
ไม่ใช่ นี่หยิบมาใส่มือค่ะ เอาแมคโครมาใส่มือค่ะ แมคโครคันเล็ก นี่คือแมคโคร ลูกแมคโคร อันนั้นคือแม่แมคโคร
นี่ จับ
อ่ะตักดินต่อ